สวัสดีค่ะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับ4สหายเทรดเดอร์กันนะคะ วันนี้วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ก็ขอเปิดมาดู Time Frame Week กันสักหน่อยละกันนะคะ ใน Time Frame Week ค่ะยังคงเป็น sideway นะคะ ราคาวิ่งอยู่ในกรอบแนวรับแนวต้าน แล้วก็มีการบีบตัวเข้าหากันแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าสวิงสุดท้ายเนี่ยตรงนี้เกิดสัญญาณ Hidden ด้วยนะคะ แล้วก็ EMA ยังคง support อยู่ด้านล่างนะคะ บ่งบอกว่าราคาเกิดการพักตัวเพื่อปรับตัวขึ้นต่อตามทิศทางเดิมนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานับ wave นะคะ อาจจะมองว่าเป็น A B C D E แบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยมปักปิด แต่ว่ากรณีที่ราคาจบที่บริเวณตรงนี้นะคะ ราคามีโอกาสที่จะไปถึงเอฟเฟกนะคะ ก็คือ 75ถึง125 บริเวณนี้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเป้าแรกถ้าเขาจบที่บริเวณตรงนี้จริงๆนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งมุมมองละกัน แต่กรณีที่ราคาเขาไม่ได้จบตรงนี้ เป้าตรงนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้อง drop ลงไปดูนะคะว่าใน time frame ที่เล็กลงเนี่ยราคาเขาสนับสนุนหรือว่าสอดคล้องกับการเคลื่อนที่ที่เราวางแผนไว้ใน time frame นี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งพอ drop ลงไปใน time frame day เนาะเราก็จะมาโฟกัสบริเวณสวิงนี้ ราคา action จากแนวรับแนวต้านนะคะ ก็คือราคาวิ่งอยู่ในกรอบ sideway นั่นเอง ตอนนี้ราคากำลัง action เรียบร้อยแล้วจากแนวรับเนาะ แล้วราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นไป ราคาขึ้นนะคะ พักแล้วก็ปรับตัวขึ้นมา ซึ่งณปัจจุบันนี้ค่ะเขาก็มีแนวต้านที่ราคามา test หลายรอบอยู่เหมือนกันนะคะ พอราคามาเจอแนวต้านข้าม segment ฝั่งซ้ายมือนะคะ หรือว่า supply zone ข้าม segment บริเวณนี้ ส่งผลให้ขวามือเนี้ยค่ะ เกิดเป็นการ sideway หรือว่าเกิดเป็นการพักตัวเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งใน time frame day ตรงนี้นะคะ ราคา EMA ยังไม่ได้ support ว่าจะเป็นทิศทางขึ้นหรือว่าทิศทางลงนะคะ ราคาเขาตัดกลางไปมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ราคายังไม่ได้เกิดสัญญาณ hidden ใดๆนะคะ เดี๋ยวเรา drop ลงไปดู 4 ชั่วโมงกันค่ะ พอ drop ลงมาใน 4 ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่าราคาเนาะจากเดิมที่เขาปรับตัวขึ้นมาแล้วเกิดการพักตัวตรงนี้ 1 ครั้งนะคะ ราคาลงมาเกิดสัญญาณ hidden นะคะ แต่ว่าราคาไม่สามารถทำ new high ได้ ราคาเนี่ยเขาเริ่มที่จะมีความออกข้างกว้างกว่าก่อนหน้าบริเวณนี้เรียบร้อยแล้ว จากเดิมที่เกิดการพักตัวแค่ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วแต่ตอนนี้ราคาแบบแท่งเทียนสีแดงเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะบ่งบอกว่าซ้ายมือที่ปรับตัวขึ้นมากับขวามือที่กำลังพักตัวอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กัน แต่ว่าส่วนตัวมองว่าถ้าราคาเขาไม่สามารถหลุดบริเวณนี้ไปได้นะคะ แล้วราคาดีดกลับไป EMA นะคะ ราคาปิดยืนเหนือ EMA ได้นะคะ อันนี้ก็มองว่าหน้า buy ก็ยังได้เปรียบนะคะ แต่ว่าต้องรอลุ้นว่าแท่งนี้ค่ะ แท่งปัจจุบันที่จะปิดตอนเที่ยงเนี้ยค่ะ ราคาเขาสามารถปิดต่ำกว่า EMA ได้ไหมนะคะ ถ้าราคาเขาปิดต่ำกว่า EMA ได้นะคะ ก็มองว่าหน้า sell จะกลับมาได้เปรียบมากกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าแท่ง4ชั่วโมงแท่งนี้ที่จะปิดจบตอนเที่ยงเนี้ยเขาปิดเป็นแท่งเทียนสีอะไรนะคะ ถ้าเป็นแท่งเขียวสามารถยืนกลับไปที่ EMA เหนือ EMA ได้เนี่ย ก็มองว่าจะเป็น sideway ที่มีโอกาสที่ราคาเขาจะปรับตัวขึ้นต่อ แต่ถ้าราคาปิดต่ำกว่า EMA เป็นแท่งเทียนสีแดง ก็มองว่าหน้า sell ค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ราคาวิ่งอยู่ในกรอบ sideway เนาะ มีโอกาสที่ขึ้นแล้วก็ลงเลยนะคะ ถ้าราคาปิดต่ำกว่า EMA มีโอกาสที่ราคาเขาจะวิ่งลงมาหาแนวรับบริเวณแถวๆนี้ นั่นก็คือแนว OM ของ Time Frame Day นะคะ แต่ถ้าราคาปิดขึ้นไปยืนเหนือ หรือปิดสูงกว่า EMA นะคะ ตรงนี้อาจจะเกิดเป็นแท่งเทียนการกลับตัวใดๆนะคะ ก็จะมองว่าหน้า buy จะค่อนข้างได้เปรียบมากกว่านั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองปัจจุบันณขณะนี้นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจในการเทรด sideway นะคะ ก็รอก่อนนะ รอให้เกิดความชัดเจนก่อนนะคะ รอให้เกิดการพักตัวแรกแล้วราคาตามไม่ทันทั้ง2มุมมองเลยทั้งหน้า buy และก็หน้า sell นะคะ แล้วค่อยเข้าไปเล่นในการ follow กันนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรยังไงก็อย่าถามมาได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย